เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่เฟสันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเรียนแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากรานไม่แกล้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายคลิปพิเศษค่ะ อาทิตย์ได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีตุลส่งผลอย่างไรกับชาวเมษบ้างนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับ ในทางโหราศาสตร์ไทยก่อนนะคะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบแปด ตุลาคมถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็จะเป็นช่วงหนึ่งเดือนเต็มๆนะคะ ที่อาทิตย์เนี่ยจะได้มีการย้ายนะคะ มาสถิตที่ราศีตุล ได้ตำแหน่งเป็นนิจนะคะ อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนปัตตนินะคะของชาวเมษ ในเรือนปัตตนิเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนคู่ครอง นะคะ พออาทิตย์มีตำแหน่งเป็นนิจเนี่ยก็มีเรื่องที่ต้องระวังแหละ นะคะ เนื่องจากว่า นอกจากเป็นนิจหรือมีความเสื่อมแล้วเนี่ยก็ยังมีอังคาร นะคะ มีอังคารเข้ามาซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์เข้ามากุมกันอยู่ตรงนี้ด้วย ซึ่งสิ่งที่จะต้องระวังคือความใจร้อนแหละ นะคะ ในเรื่องที่ดีๆก่อนอาทิตย์เนี่ยมันก็มีเรื่องดีๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคราวนี้มันจะมีเงื่อนไขข้อแม้นิดนึงในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อให้เลี่ยงในสิ่งที่ไม่ดีนะ ในเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องราวดีๆ คืออย่างที่บอกว่าดวงเลิศเฉิดฉายนะอาทิตย์นะนะคะ การยืนหนึ่ง การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆ มีรถใหม่บ้านใหม่หรือรับโอกาสงานเงินก้อนใหญ่ ซึ่งส้มจะต้องบอก ชาวเมษนะคะว่าคุณจะได้รับ เรื่องที่เป็นเรื่องดวงเลิศแบบนี้ คล้ายๆกับชาวตุลเลยค่ะ คล้ายๆกับชาวตุลเลย เพียงแต่เป็นรองชาวตุลเท่านั้น นะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยอาจจะได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน บางคนอาจได้ทั้งรถอาจได้ทั้งบ้าน บางคนอาจจะได้แค่อย่างสองอย่าง บางคนอาจจะได้เป็นบ้านหรือได้เป็นตำแหน่งแบบเนี้ย หรือได้อย่างเดียวก็ได้ แล้วแต่พื้นดวงด้วยนะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน นะคะ ก็จะได้อย่างใดอย่างหนึ่งแหละ อืม นะคะ แต่ที่โดดเด่นที่สุด นะคะ ส้มมองแบบนี้ว่าที่โดดเด่นที่สุดที่ชาวเมษจะได้รับนะคะ เนื่องจากว่ามาจากอาทิตย์เนี่ยมาจากเรือนปุตตะของคุณนะคะ มาจากเรือนที่เกี่ยวข้องกับบริวาร ในเรื่องของการริเริ่มค้าขายไอเดียใหม่ๆ อ่า ไอเดียในการทำธุรกิจใหม่ หรือว่าบริวารใหม่ หรือว่าในเรื่องของ เอ่อ การทำงานใหม่เลยก็ได้ โปรเจกต์ใหม่เลยก็ได้ พอมาจากเรือนปุตตะไปอยู่ในเรือนปัตตนิ ซึ่งส้มมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจหรือทำงานที่มีในเรื่องของหุ้นส่วนคู่ครองเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่โดดเด่นก็คือเป็นเรื่องของงาน รับโอกาสงานเงินก้อนใหญ่ แน่นอน นะคะ นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ชาวเมษ หลายๆคนได้รับอะเหมือนเหมือนกัน นะคะ หลายคนอาจจะมีธุรกิจใหม่ โปรเจกต์ใหม่ เปิดในช่วงนี้เลย หนึ่งเดือนต่อจากนี้ บางคนนะคะ มีเกณฑ์ได้เริ่มทำธุรกิจโปรเจกต์กับคนรักคู่ครอง นะคะ หรือบางคนกับเพื่อนสนิท หรือเจอหุ้นส่วนที่แบบอาจจะไม่เคยรู้จักอะไรกันมาก่อน แต่ว่ามาส่งเสริม กันมากๆ ในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการงาน ในบางคนนะคะ เอ่อ เจอในเรื่องของงานใหม่นะคะ หรือว่ารอในเรื่องของการเปลี่ยนงานหรือทำโปรเจกต์ใหม่ก็จะได้ทำในช่วงนี้ และมีคนช่วยเหลือด้วยนะคะ สิ่งที่เป็นข้อแม้คือ คุณอย่าใจร้อนนะ หมายถึงอย่าใจร้อนในการเปลี่ยน ถ้าจะเปลี่ยนธุรกิจหรือเปลี่ยนองค์กรหรือจะทำอะไรก็ตาม ในเรื่องราวของสิ่งใหม่ๆ คุณจะต้องรู้ให้ชัด รู้ให้แจ้ง หาข้อมูลให้รู้ให้จริง ในการลงทุนใดๆก็ตามกับใครก็ตาม อย่าไว้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องดูด้วยว่าเขาเป็นคนยังไง ต้องสืบเสาะหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาให้ดี ก่อนที่จะไปลงทุนทำอะไรกับเขา ห้ามใจร้อนเด็ดขาด นะคะ มันอาจจะช้าเลยช่วงนี้ไปไม่เป็นไรค่ะ นะคะ เออ นะคะ ช่วงนี้หาข้อมูลให้แน่นแล้วค่อยๆทำดีกว่า นะคะ ถ้าใจร้อนมุทะลุมันจะไม่ ไม่สมกับดาวอะ เพราะว่าอะไร อาทิตย์เป็นนิจคืออาทิตย์เสื่อมคืออาทิตย์เย็นลง เพราะฉะนั้นเราต้องทำตามดาว เราต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะออกมาดี อืม ไม่มีปัญหานะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะ มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ค่ะขึ้นไพ่เจ็ดดาบ ส้มมองแบบนี้นะคะว่ามีมีเกณฑ์นะที่คุณอาจจะโดนแบบทำอะไรลับหลังโดนโกงหรือโดนหลอกได้ถ้าเกิดว่าคุณอะใจร้อนเนี่ยขึ้นไพ่ Knight of Swords ในช่วง ครึ่งเดือนหลังของตุลาคมนะคะ ขึ้นไพ่เจ็ดดาบมีการทำลับหลัง นะคะและถ้าคุณใจร้อนในการตัดสินใจไม่ดีแน่ๆค่ะ Wheel of Fortune หัวกลับด้วย ผลมันจะออกมาแบบที่ คุณก็จะไม่รู้แจ้งเห็นจริงว่ามีใครที่จริงใจกับคุณบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะลงทุนไปเยอะ เอ่ออาจจะลงทุน นะคะ กับใครก็ตามที่เขาอาจจะมาร่วมหุ้นร่วมทุนหรือว่าให้เงินเขายืมก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ถ้าเกิดคุณใจร้อนอ่ะไว้ใจคนหรือลงทุนอะไรเยอะๆนะคะ เกินไปโดยที่ไม่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับคนนะคะ หรือว่าธุรกิจที่ทำให้ดีก่อนเนี่ย มีเกณฑ์เสียแล้วเสียเลยนะ มีเกณฑ์โดนโกงแล้วเสียแล้วเสียเลยเลยนะคะ ส้มจะบอกแบบนี้เลยนะ คนที่ชาวเมษควรจะระวังมากที่สุด คือชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นส้มจะบอกว่า คู่ครองหรือหุ้นส่วนไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะ ที่จะไม่เอาเปรียบเราอ่ะ มันก็มีนะคะ คนที่จะเอาเปรียบเรา เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือใจเย็นๆและหาข้อมูลให้ดีนะนะคะ ให้เรามาระวังตัวไว้เนาะนะคะ ระวังแต่ไม่ระแวงค่ะ เอาเวลาไปหาข้อมูลให้ดีก่อนทำเนาะ ครึ่งแรกของเดือนพฤศจิกายนขึ้นไพ่ Knight of Wands นะคะ ส้มมองว่าหลายๆอย่างดีขึ้นฟื้นตัว การเดินทางคล่องตัวเอกสารต่างๆดี คุณใช้การเจรจาที่ดีนะคะ ในเรื่องของการหาข้อมูลสิ่งใดๆต่างๆ ส้มมองว่าดีมากขึ้นเลย มีเกณฑ์เดินทางรับทรัพย์ด้วยนะคะ มีเกณฑ์เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ พลังงานไฟค่อนข้างดีมากๆนะคะ พลังงานในการพูดการเจรจาก็ดีด้วยนะคะ The Emperor หัวกลับค่ะ ส้มมองแบบนี้ว่าอีโก้คุณน่ะลดลง คุณรับฟังคนอื่นมากขึ้น พูดดีเจรจาดีมากขึ้น นะคะ ใช้วิธีการพูดมากกว่าที่จะลงทุนเป็นตัวเงิน นะคะ ส้มมองว่าคุณค่อนข้างที่จะ เริ่มรู้ละว่าใครดีใครไม่ดีหรือควรลงทุนอะไรตรงไหนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่เดอะมูนหัวกลับ นะคะ หลายๆอย่างสว่างกระจ่าง เริ่มรู้แล้วว่า ใครกันนะที่ควรจะอยู่ใกล้ ใครกันนะที่ควรจะทำธุรกิจด้วยหรือ งานใหม่ องค์กรใหม่ นะคะ ควรเข้าไปจริงหรือเปล่า เออ ควรไปในองค์กรไหนกันแน่ คุณจะได้รู้ความจริงทุกอย่างนะคะ จากการที่คุณกล้าที่จะหาข้อมูล แล้วก็ลดอีโก้ รับฟังคนที่เขาหวังดีกับเราจริงๆนะคะ อืม ครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกาค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ มาดูกันในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะ สำหรับ ชาวเมษนะคะ มาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเหมือนกันทะเบียนรถหรือว่าเลขตั๋วโดยสารรถต่างๆนะคะ เซเลบเรต วันเกิดคุณอะ <laughs> มาจากเลขวันเกิดคนใกล้ตัวคุณหรือเลขวันเกิดของคุณในช่วงเนี้ย เออ วันเกิดเดือนพศเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มาดูเลขนำโชคนะคะได้ สี่สองนะคะ สี่สอง ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวเมษขอให้ชาวเมษมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่ารวยนะอ่าเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงวดกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญก็